ขออัญเชิญพรปีใหม่มอบให้ทุกท่านนะครับ ขออำนาจพิสุทธิ์พระพุทธรัตน์โปรดจงกำจัดทุกโศกโยกย้อน ทุกจริงทุกใจทุกในนิวรณ์พุทธรัตน์ตัดถอนบั่นทอนทุกทน อำนาจเลิศล้ำพระธรรมรัตน์ดับภัยพิบัติตัดโกลาหล กลัวอดกลัวพรากกลัวยากกลัวจน ผองภัยหลุดพ้นธรรมดลบันดาล พระสังฆรัตน์และพระปัจเจกที่ได้สวดเสกโปรดร่วมประสาน กำจัดโรคร้ายให้มาลายลานดับขันธมารยารานราวี อำนาจเทวาทั่วสารทิศ ให้สุจริตอย่าผิดวิถี กิจการใดๆที่ไม่ใคร่ดีช่วยชักช่วยชี้อย่ามีอับจน อินพรหมยมยักษ์หลักเมืองทรงเมือง ประธานรุ่งเรืองกำจัดขัดสน เทพไทยทุกชั้นแห่งบรรพชน ร่วมด้วยช่วยดลให้พ้นทางตัน เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโปรดบันดาลฤทธิ์บังเกิดนิมิตดลจิตในฝัน ชี้ช่องหากินทรัพย์สินอนันต์ปวงไทยเทวันร่วมกันอวยชัย องค์เทพเทวามหาเทวา เสด็จจากฟ้ามาช่วยแก้ไข กำจัดขัดข้องป้องปัดซัดไป เสนียดจันไรห่างไกลจากตัว พระสยามเทวาราชาธิราชที่ปกป้องชาติชาวไทยไปทั่ว โปรดมาคุ้มตนคุ้มคนในครัว คุ้มเกล้าคุ้มหัวสิ่งชั่วหมดพลัน ผีเรือนผีบ้านพระการชัยศรีประทานฤทธีให้มีสุขสันต์ เจ้าเวรนายกรรมอย่าซ้ำลงทันจงได้ผ่อนผันชีพนั้นยืนยาว ขอเดชเดชาพระมหากษัตริย์ ป้องภัยพิบัติร่มฉัตรสีขาว ให้สุขสว่างพร่างเหมือนเดือนดาวอย่ามีเรื่องราวโชเฉาพันพัว ผู้ใดปองร้ายขอให้พินาศ ขอให้แคล้วคลาดจากคนชั่วชั่ว อำนาจดีงามจงตามติดตัวมงคลท่วนทั่วส่งผลพ้นภัยเทิน